동물,
สัตว์
낙타,
อูฐ
낙타,
อูฐ
코끼리,
ช้าง
코끼리,
ช้าง
원숭이,
ลิง
원숭이,
ลิง
고릴라,
กอริลลา
고릴라,
กอริลลา
캥거루,
จิงโจ้
캥거루,
จิงโจ้
표범,
เสือดาว
표범,
เสือดาว
치타,
เสือชีต้า
치타,
เสือชีต้า
얼룩말,
ม้าลาย
얼룩말,
ม้าลาย
코뿔소,
แรด
코뿔소,
แรด
하이에나,
ไฮยีน่า
하이에나,
ไฮยีน่า
영양,
ละมั่ง
영양,
ละมั่ง
하마,
ฮิปโป
하마,
ฮิปโป
나무늘보,
สลอธ
나무늘보,
สลอธ
늑대,
หมาป่า
늑대,
หมาป่า
여우,
สุนัขจิ้งจอก
여우,
สุนัขจิ้งจอก
공,
หมี
공,
หมี
사슴,
กวาง
사슴.
กวาง
박쥐,
ค้างคาว
박쥐.
ค้างคาว
악어,
จระเข้
악어.
จระเข้
오리너구리,
ตุ่นปากเป็ด
오리너구리.
ตุ่นปากเป็ด
비버,
บีเวอร์
비버.
บีเวอร์
코알라,
โคอาลา
코알라.
โคอาลา
물소,
ควาย
물소.
ควาย
너구리,
แรคคูน
너구리.
แรคคูน
다람쥐,
กระรอก
다람쥐.
กระรอก
팬더,
แพนด้า
팬더.
แพนด้า
북극곰,
หมีขั้วโลก
북극곰.
หมีขั้วโลก
순록,
กวางเรนเดียร์
순록.
กวางเรนเดียร์
사자,
สิงโต
사자.
สิงโต
호랑이,
เสือ
호랑이.
เสือ
기린,
ยีราฟ
기린.
ยีราฟ
5초 안에 대답하세요. 준비되었나요?